สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงผลบอลเมื่อคืนนี้นะครับที่สเปอร์เหลือ สิบ คนนะครับชนะคาราบักพร้อมสรุปผลบอลยูโรป้าลีกทุกคู่นะครับฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับรอบลีกเฟสสปอร์ตนะครับทีมจาก Premier League เปิด Tottenham Hotspur สเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนพบกับคาราบักทีมจากลีกอาเซอร์ไบจานคู่นี้นะครับเจอกันครั้งล่าสุดในรายการนี้นะครับในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับโดยเป็นสเปอร์นะครับบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูโทษของแฮร์รี่เคนแอนส์พอสเตโกกูนะครับกุนซือชาวออสเตรเลียนะครับของสเปอร์ที่จะ rotation ทีมเนื่องจากมีโปรแกรมใหญ่ที่จะเผชิญหน้ากับ manchesterunited ในอีก สาม วันข้างหน้า จากนี้นะครับยังมีซนฮึงมินนำทัพเกมนี้เนี่ยสเปอร์เหลือ สิบ คนนะครับตั้งแต่ เจ็ด นาทีแรกนะเมื่อราดูดากุชินนะครับถูกไล่ออกหลังทำฟาวล์จูนินโยที่กำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบนะครับนาทีที่ สิบสองเนี่ยกลายเป็นสเปอร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากแบนแนนจอห์นสันและเป็นประตูเดียวในครึ่งแรกนะครับกลับมาในครึ่งหลังนะครับสเปอร์ได้เพิ่มอีก สอง ประตูเมื่อเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับเปิดไปที่เสาไกลให้ปาปซานะครับยิงอัดเข้าไปในนาทีที่ ห้าสิบสองนะครับก่อนที่โดมินิกโซลันกี้นะครับจะมายิงปิดกล่องในนาทีที่ หกสิบแปด จบเกมสเปอร์นะครับที่เหลือ สิบ คนถล่มคาราบักสามประตูต่อศูนย์เก็บ สาม แต้มประเดิมได้อย่างสวยงามนะครับรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมนะครับสเปอร์มาในรูปแบบ สี่ สาม สาม นะครับเฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับอาร์มซีเกรราดูดากุชินแม็กกี้ฟันเตอร์เฟนเบนเดวิสปัปซาอีฟบิซูมาลูคัสเบิร์กวันเบนแนนจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้ซนเฮงมินนะครับคาราบักมันในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมาเตอุสโคชาสกี้มาเตอุสซินวาบารุนมุตฟาซาดาบาดาวีฮูเซนอฟเอวินคาฟาดูริเยฟชูริโอโรเมาปาทิกอันดราเต้ตูรันเบลามอฟยาซินเบนเซีย อับเดลาซูบีจิวจินโยนะครับผลบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับรอบลีกเฟสนัดแรกนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สองพันยี่สิบสี่ นะครับเฟเนบาเซ่ชนะอูนิโรนนะครับแฟรงกิลลัว สองประตูต่อหนึ่งมอโรแพ้เรนเจอร์นะครับศูนย์ต่อสองอาแจกเนี่ยชนะเบเซกตัสนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเสมอวิกตอเรียเพลเซนไป สามประตูต่อสามนะครับสเตอัวบูคาเรสชนะลิกาส เอฟ เอส สี่ประตูต่อหนึ่งโอลิมปิกลียงนะครับชนะโอลิมปิกเปียกอส สองประตูต่อศูนย์นะครับโรม่านะครับเสมอแอตบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบราก้าชนะมัคคาบีเทลอาวีนะครับสองประตูต่อหนึ่งสเปอร์ชนะคาราบักสามประตูต่อศูนย์นะครับหากคุณชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ